อย่างนี้แหละ อย่างเงี้ยมันจะมาอย่างนี้แหละทุกภพทุกชาติมันจะไม่หนีไม่พ้นหรอก ก็เลยก็เลยเล่าให้ฟังเอาแค่นี้แหละอะ อะไร
รู้ว่าสร้างสร้างกี่ปี
โอ้พนมรุ้งนี่นะโอ้พนมรุ้งนี่
ประมาณกี่ปีที่สร้าง
คือพนมรุ้งนี่มัน พนมรุ้งจริงๆนี้
เกินยี่สิบปี
สิบสามปี เพราะว่าเขาจะมีอะไรเขาเขาจะมีเขาเขาจะมีข้อมูลของเขาอยู่เนี่ยพอดีพวกเทวดาเขามาก็บอกสิบสามปีครึ่ง เพราะว่าสิบสามปีครึ่งนี่ก็คือเขาจะแบ่งงานกันทำแต่ว่าที่พนมรุ้งที่มันตัวเล็กเนี่ยที่มันเล็กที่สุดเนี่ย เพราะว่า คือชัยวรมันที่เจ็ดนี่ท่านให้เงินมามาก คือคือขนมาเป็นเกวียนเลยนะ แต่บังเอิญว่าทางนี้นี่ก็ คือไปแค้นกับท่านน่ะไปแค้นกับท่านแล้วก็เกิดความเบื่อหน่าย ก็บอกว่าเออสร้างไปเลยสร้างไปทั่วประเทศนี่แหละสร้างไปสร้างไปสร้างมาก็เลยไอ้ปราสาทมันก็เลยผอมเลย พอผอมขึ้นมาก็เลยพอแต่มาเห็นตรงนี้ แล้วก็เลยมา ทีนี้ไอ้เรานี่ก็เลยมันมีลูกน้องอยู่คนหนึ่งมันก็เลยถามเราก็เลยถามว่า เฮ้ยเราก็เขียนจดหมายไปเนี่ย เขียนจดหมายไปว่าอามึงเอาจดหมายไปให้ไปให้อากูนะยื่นมือยื่นถึงมืออากูเลยนะ ได้ครับนายท่านเนี่ย ไอ้นายจดหมายเราก็เขียนเอาไว้ว่าถ้าอาได้รับจดหมายของผมเนี่ยให้อาเดินทางมาพบผมภายในสิบห้าวัน ผมอยากจะให้อามาดูแล้วเพราะผมจะปิดงาน แต่ถ้าอามาเห็นปราสาทพนมรุ้งแล้วเนี่ยอาจะต่อเติมก็บอกช่างเขาไปเลยนะแต่แต่ทนายสายตาของผมถือว่าเสร็จแล้วแหละ ฟาดว่าสิบห้าวันกันมาปั๊บ ก็ไม่มาเดือนหนึ่งไม่มาสองเดือนไม่มา เข้ามาเดือนที่สามแล้วเราก็เรียกลูกน้องมาถามว่าที่จริงแล้วเนี่ย ชัยวรมันจะต้องมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วเมื่อเอาจดหมายไปถึงมือท่านไหมถึงแล้วท่านว่ายังไงท่านพยักหน้าแล้วก็บอกว่ายิ้มแล้วก็บอกรับทราบแล้ว มันอะไรกันนักกันหนาวะไอ้หาวรมันเนี่ย ทำไมฟังสั่งแล้วมันไม่เป็นคำสั่งมันจะใหญ่ขนาดไหนวะก็ได้ด่าไปเลย พอด่าขึ้นมาแล้วทำทำมาทำมานะกูจะซับมาให้ดูอะไรเลย <laughs> ก็เลยพูดอ่ะ พอไปไปมามาก็ปรากฏขึ้นมาว่า พอแต่สามเดือนตรงเป๊ะท่านก็เลยจัดทัพหลวงมาเนี่ยมาสามพัน สามพันกว่าคน ก็ขี่ช้างตัวใหญ่ๆมาแหละ ทีนี้ไอ้ลูกน้องมันก็มาวิ่งวิ่งมาบอกทั้งนี้ก็นั่งอยู่กับไอ้พระพลาเนี่ยไอ้พระพลาเรื่องเครื่องเขานั่นแหละ ท่านก็บอกเขาก็บอกว่าท่านนเรนทราเนี่ย คือทัพหลวงของชัยวรมันที่เจ็ดท่านเดิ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 นยาตรามาแล้ว ให้ลงไปต้อนรับท่านหน่อย โอ้ยกูไม่ไปลงต้อนรับหัวมันดอกว่ามันมาได้ก็ให้มันขึ้นมาถ้าไม่ขึ้นมาให้แม่มันอยู่ตรงนั้นแหละ เออ ไปไปมาไอ้ลูกน้องเนี้ยมันก็เห็นว่าเราหน้าดำคำเครียดงูมาก็ลงลงลงไปก็พามา พอพามาขึ้นมาอยู่ๆพักเดียวแค่นั้นแหละช้างมันเดินมาถึงนะ มันเดินตุบตับตุบตับตุบตับขึ้นมามาถึงไอ้ศาลาเปื้องเครื่องอะ ไอ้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 ศาลาเนี่ย เดินขึ้นมาแล้วพอเดินขึ้นมาปั๊บเราก็ออกใจศาลาเปื้องเครื่องมาก็ชี้หน้า ท่านมีท่านท่านได้เวลามาเลยใช่ไหม ในคำสั่งเขียนไปสิบห้าวันเนี่ย ท่านทำไมถึงมาสามเดือน ท่านไม่เห็นคำสั่งของผมอยู่ในสายตาเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย ท่านก็เลยใจเย็นๆใจเย็นๆอาไม่ได้มาคนเดียวมีอะไรค่อยพูดค่อยจากัน อายเขาอายเขา ไอ้เวลานี่รู้จักอายแต่ไอ้เวลาคำสั่งไม่ปฏิบัติตามมันยังไงกันแน่วะอย่างเงี้ย เออนะเออนะเออนะใจเย็นๆ ท่านก็เลยทำมือใจเย็นๆ คืออย่าให้พระสงฆ์นิกรเขารู้ว่าญาติพี่น้องเนี่ยคือไม่พอใจกัน จากบาท่านก็ลงมาใจหลังช้าง พอลงมาจากหลังช้างขึ้นมาไอ้เราก็ยืนเรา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 ก็ยืนแบบนักเลงอะ เราก็ยืนแบบนักเลงขึ้นมา พอยืนแบบนั้นก็คุยกันนะก็คุยกันว่า ทำไมมาตอนนี้ ก็คำก็ก็หนังสือรับไปแล้วใช่ไหมว่ารับไปแล้ว แต่รับไปแล้วทำไมไม่ปฏิบัติตามเนี่ย เออใช่อาปฏิบัติตามได้ยังไง อานี่เป็นกษัตริย์นะ อาจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเมืองมันใหญ่ อาจจะต้องวางคนคุ้มกันนะถึงสองสามชั้นด้วยกัน ถ้าเราไม่รัดกุมอย่างนี้เนี่ย มีหรือราชสำนักเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่เราที่เขาปรารถนาอยากจะครองเนี่ยคนอื่นเขาก็ปรารถนาอยากจะแย่งราชบัลลังก์คือกัน ใจอาตัดสินใจมาโดยพลาการเพื่อมาพบหลานเพียงแค่คนคนเดียวนี่มันได้กันไหน จริงอยู่คำสั่งของหลานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติตาม แต่บ้านเมืองของเราล่ะหลานต้องเข้าใจนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เราคนเดียวนะ ตระกูลของเราก็อยู่ที่นั่นคนจังต้องสองสามล้านคนเนี่ยเขาต้องอาศัยเนี่ย อาศัยอำนาจของเรานะ แต่ถ้าเรามาโดยที่ว่า ไม่ไม่มีการรัดกุมเนี่ย มีหรือบัลลังก์ของเราเนี่ย มันจะอยู่มาถึงอาได้อะ ก็เลยก็เลยก็เลยถามก็เลยพูดอย่างเงี้ย พอพูดอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บไอเราก็ ที่อยู่ๆก็มี มันก็มีไอ้นางสนมนั่นแหละ เราก็เลยถามว่าเอาแล้วไอ้พวกที่มันนั่งราชมันนั่งราชรถมานั่นมันเป็นพวกใครนั่นอะไรเงี้ย โอ้เป็นสนมของอาเองมันเอามาเท่าไหร่อ่ะ มาสองร้อยกว่าคนเนี่ยเราก็ด่าหิมแม่มึงขนกันมาหมดเลยมึงไม่ทำไมไม่อยู่ในวังวะ อีหาพวกเนี้ย มึงไม่รู้นี่ว่ามันมาเมืองกันดารเนี่ยมันลำบากขนาดไหน แทนที่จะมาตัวเร็วเอวป่ารีบมารีบกลับรูปรีบเนี่ย ก็เนี่ยท่านก็เลยบอกว่าโอ้ยมันยังงั้นไม่ได้หรอก คืออาเนี่ย เป็นเจ้าชีวิตเขา ไม่ว่าอาจะย่างไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะต้องเดินตาม มันเหมือนกับว่าเขาเป็นเงาตามตัวเป็นทาสรับใช้อ่ะ เราก็เลยบอกแล้วอาไปเอามันมาได้ยังไงแม่อ้วนยังกับหมูนี่อีหาพวกมันเนี่ย ขี้เรก็ขี้เร แม่แต่ละคนนี่แม่สวยกันนะอีหาพวกนี้ <laughs> พูดอะไรไป <laughs> ทีนี้ โอ้ยท่านก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยอาก็ไม่ขนาดนั่นหรอก แต่มันก็แปลกน่ะ หลังจากที่อาขึ้นครองราชบัลลังก์แล้วเนี่ย ไอ้ของไม่อยากได้มันก็แต่ได้ไปที่ไหนมีมีแต่คนยกแต่ลูกสาวให้อาก็บอกว่าอาไม่รับอาไม่รับอาอาขอมีมเหสีคนเดียวก็พอแหละ ก็เขาก็บอกว่าขอให้เอาขอขอถวายเนี่ยนางกำนันเหล่านี้เนี่ยเอาไปสนองพระโอษฐ์คือไปเป็นข้าทาสรับใช้จะไปยิบไปจับอะไรก็ได้ ไอ้คนนั่นก็ให้อำมาตย์ก็ให้ไอ้เสนาก็ให้ไอ้มุขมนตรีก็ให้ไอ้มหาเศรษฐีก็ให้ไอ้ คหบดีก็ให้มันหายจริงๆจังๆเลยเนี่ย เอาแล้วอาไปรับหูรับตาไปเอามันมาได้ยังไงก็ทำไมไม่วางแม่มันตรงนั้นเลยอ่ะ ก็ดูว่าแต่ละคนมันงามเสียที่ไหน ท่านก็เลยพูดว่าโอ้ย เห็นแต่อย่างเงี้ยตระกูลเขาร่ำรวยนะเขามีเงินมีทองนะ อาก็ได้พวกตระกูลเหล่านี้เนี่ยพอเขายกลูกสาวให้ปั๊บ เขาก็ยกทาสให้เขาก็ยกทรัพย์สมบัติให้ แล้วพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยเขาก็ตกมาเป็นทาสรับใช้ดูแลการก่อสร้างปราสาทหินของอาด้วยอ้าวนี่พูดอย่างนี้ก็แสดงว่าหากินกับพวกอีนางพวกวรนี้เด้เปล่าเปล่าเปล่าอาไม่ได้อาไม่ได้หาเอาไม่ได้อาไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ เขาเขา เขา เขาศรัทธาอาเองนะเงินทองนี่เขาก็เสนอให้อาเองนะอาไม่ได้ไปขูดรีดเขานะ อาก็ต้องร้านก็ต้องเข้าใจนะว่ากษัตริย์เนี่ยไปที่ไหนเนี่ยมันมีแต่คนนอบน้อมมีแต่คน ถวาย ทุกสิ่งทุกอย่างให้เพื่อต้องการเขาอยากจะได้หน้าได้ตาเพราะเขาเนี่ยมันอิ่มแล้วเขาร่ำรวยแล้ว อาก็เลยต้องเอาสิ่งเหล่านี้มา เอา แล้วไปเอาทรัพย์สมบัติของเขามาเนี่ยเอามาเพื่อทำอะไรเรา อาก็เอามาต่อยอดไง อาก็มาเอาปัจจัยเงินทองคนนั่นคนนี้มาสองสามร้อยคนเนี่ยเอามาสร้างปราสาทหินมันใหญ่เต็มบ้านเต็มเมืองไหม ถ้าหลานไม่เชื่อนะไปดูของอาได้เลย บอกว่าโอ้ยไม่ต้องมาพูดไอ้แค่นั้น เออไม่ต้องมาพูดเลย ท่านก็เลยท่านก็เลยท่านก็ลังน้ำตาน่ะมือกอดอก เฮ้ยไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรว่าไอ้ห้าพ่อลูกนี่แม่มันเห็นเราเป็นขี้ข้าเลยอ่ะ คือคือพ่อทางนี้ใช่ชัยวรมันนี่ใช่แบบขี้ข้าเลยนะเออ ท่านก็เลยท่านก็เลยพูดว่า ดูเอาเถอะ ท่านก็พูดนะท่านน้อยใจอ่ะ ไอ้กไอ้กษัตริย์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทุกคนไปในฮือ มันปกครองคนอื่นได้แต่มันปกครองพี่น้องในสายเลือดไม่ได้ ดูเอาเถอะอย่างเงี้ย ไอ้เราเนี่ยกลัวเขากลัวเราจะรับได้เนี่ยมันต้องมันต้องปรึกษาหารือกันใกล้พวกอำมาตย์เนี่ย สี่ทุ่มห้าทุ่มยังไม่ยังไม่ยังยังไม่ยังไม่เลิกประชุมเลย แต่ทีนี้พอเลิกประชุมเสร็จปั๊บอาก็ขึ้นก็ท่านก็ขึ้นไปนู่นน่ะไปขึ้นเนี่ยไอ้พนมบาเค็งเนี่ยไปนั่งฌานสมาบัติ เพราะท่านเนี่ยไปบรรลุธรรมอยู่ในลักษณะอย่างนั้น ที่ท่านก็เลยมา ท่านก็เลยพูดว่าหลานเอ้ยอย่างเงี้ย หลานต้องเข้าใจอานะ ถึงพ่อหลานเนี่ยไม่เข้าใจอาก็ไม่ไปแต่ขอหลานต้องเข้าใจอา เพราะอาเนี่ยเป็นคืออาเป็นอาอาอามี คืออาอาอาอยู่แค่คนคนเดียว คือพี่น้องเนี่ยเขารวมเขารวมหัวซับอาหมดนะ ตอนนี้เนี่ยอาอยู่คนเดียวเลย อาก็ไม่อยากจะอยู่ในวังหรอกอาก็อยากจะอยู่ไปไปอยู่ข้างนอก ไปนั่งไปกินอยู่ข้างนอกไปเลยมันสบายใจ เดี๋ยวคนนี้มันก็เรียกอาไปเดี๋ยวไอ้คนนี้มันก็เรียกอาไป อาเนี่ยนอนรับแค่เงียบเดียวเนี่ยหน้าก็ยังไม่ได้ล้างเลยฟันก็ยังไม่ได้แปรงเลยอ่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนอนเลย ไอ้ทหารมันให้ทหารคนรับใช้ของมันเนี่ยมาบอกเลยว่า เจ้าชัยเนี่ยตื่นหรือยังบอกว่าตื่นแล้วถ้าตื่นแล้วเนี่ยให้เดินทางเข้าเข้าไปว่างด้วยพี่ชายต้องการอยากจะปรึกษาหารือ ไอ้เราก็บอกว่าบ้าไอ้เราก็เป็นกษัตริย์งานเราก็มากแทนที่เขาจะมาหาเรามันดันให้เรานี่ได้ไปหามันโอ๊ยมันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรว่าไอ้กษัตริย์นี่วะ ทำไมมันต้องตกมาเป็นขี้ข้อขี้คายพี่น้องในสายเลือดนี่ และมันไม่ใช่พี่น้องอย่างเดียวมันพี่น้องแบบกำเหงด้วยนะ เออท่านก็เลยพูด ไปไปมามาทีนี้อยู่ๆมันคุยกันนานนะ พอคุยกันนานขึ้นมามันก็มีอีนางสนมตัวอ้วนคนหนึ่งนะมันก็แหวกเองเนี่ยแหวกผ้าม่านเนี่ย มันแหวกผ้าม่านขึ้นมาปั๊บมันก็บอกว่าอมาตย์อมาตย์ พอจะรู้ไหมว่าผู้ชายคนที่ยืนคุยกับชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ย เขาไม่รู้นี่ว่าว่านี่คือจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ให้ไปปรามเขาหน่อยที่เวลาเขาเวเวลาเวลายืนคุยกับกษัตริย์เนี่ยเขาควรจะนั่งคุกเข่าและพนมมือนะ เพราะว่านี่คือการปฏิบัติต่อมหา ต่อต่อราชสำนัก ไอเราก็ได้ยินพอดีพอได้ยินก็หันหลังไปหามันก็เห็นมันไอ้มันไอ้มันเลิกผ้าม่านอยู่กับไอ้ราชรถมันนะ ไอ้เราก็ชี้หน้ามันเลย แล้วมึงเป็นใคร มึงไม่มีสิทธิ์มาพูดกับกูอย่างนี้ แล้วชัยวรมันที่เจ็ดเขาไม่บอกนี่ว่ากูเป็นใคร แล้วชัยวรมันที่เจ็ดก็ไม่มีอำนาจสำหรับกู ถ้าจะมาแผ่นดินของกูนี้จะต้องคุยกันอย่างพี่อย่างน้องไม่ใช่คุยกันแบบกษัตริย์พวกมึงเข้าใจกันไหม มันก็ทีนี้พอเราตะโกนเสียงดังไปงั้นขึ้นมาชัยวรมันที่เจ็ดท่านหันไปท่านก็โบกมือ ท่านโบกมือขึ้นมาแพ้ก็บอกไปไกลๆไปไกลๆคือเจ้าเมืองคนนี้ไม่เหมือนกับเจ้าเมืองทั่วๆไปนะ เพราะว่าเจ้าเมืองคนนี้เนี่ยถ้าเขาไม่พอใจเขาด่าแหลกแม้แต่เราเป็นอาเขาแต่แทกมันก็ไม่ไหวหน้านะแล้วตำแหน่งของชัยวรมันเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ที่จะมาใช้กับพี่น้องได้กับลูกกับหลานได้ อันนี้คือเราอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว พวกเธอไปก่อนแล้วมีอะไรค่อยไปพูดกันในวังไม่ใช่มาพูดกันตอนนี้ ไปไปมาท่านก็เลย ท่านก็เลยท่านก็เลยบอกว่าเวลาคุยอะไรกันเนี่ย คือให้รักษาหน้าอาบ้าง คืออย่าไปอย่าไปประจานอาเนี่ยต่อหน้าอมงอมาตย์ อาอายเขา ท่านก็เลยกอดคอทั้งนี้เดินขึ้นไปในมหาในมหาปราสาทพนมรุ้งนะ พอถ้าขึ้นไปขึ้นมาท่านก็ยืนอยู่ใกล้ต้นมะขามนั่นแหละ ท่านก็ยืนกอดอกคุยกันเฮ้ย สร้างอย่างนี้ไม่เหมือนมันไม่ต่างอะไรก็ไอหินไปวางว่าเป็นจอมปลวกหรอกเนี่ย อ่าพูดอย่างนี้นี่นี่นี่พูดอย่างนี้เนี่ยมันได้กันไหนมาให้ดูไม่ใช่มาให้ติ แล้วท้องท่านมันใหญ่ขนาดไหนเอาเนี่ย โอ้ยของอานี่ใหญ่อาสร้างทั้งเมืองเลยไม่เชื่อไปดูของอาได้เลยอย่ามาพูด ไอ้แค่ตัดหินมาสร้างในที่ราบใครก็สร้างได้หรอกลองตัดหินขึ้นมาสร้างบนยอดเขาก็ยากขึ้นกันแล้วอย่ามาคุยอย่ามาคุยเก็บคำพูดนี่เอาไว้เลยนะเออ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 เอาเอาเอาอายอมอายอมถ้ามีเหตุผลพอก็ยอมถ้ามีเหตุผลพอก็เอาเอาเอาอายอมอายอม ท่านก็เลยท่านก็เลยไปนั่งไอ้ท่านก็เลยไปยืนนะยืนกอดอกแล้วกำลังน้ำตาสะอื้นออกมานะ พอสะอื้นออกมาขึ้นมาปั๊บท่านก็ท่านก็เลยนึกอะ ทำไม บารมีออกล้นเนื้อเหลือตัว เงินก็มากอำนาจก็มากคนก็มาก ทำไมถึงไม่สร้างตรงนี้ให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกให้มันใหญ่ยิ่งกว่าเขาพระวิหารอีกอะ เนี่ยไอ้ของถมสะลูกอุกาบาตเนี่ยไอ้ถมสะนี่ก็สร้างได้แล้วก็ตัดตัดไอ้ตีนเขาเนี่ยตัดยอดเนี่ยลงไปลงไปถึงตีนเขาแล้วก็ทำเสาเสานั่งเรียงมันขึ้นไปยังปราสาทเมืองไอ้เมืองต่ำเนี่ย สามารถทำได้ และไก่ยอดเขาอันนั้นอีกทำไมไม่ตัดให้มันเสมอแล้วก็สร้างปราสาทหลังใหญ่เลยให้มันลดหลั่นกันลงมาลงมาแล้วก็มันมีซุ้มประตูซุ้มประตูลงไปถึงตีนเขาน่ะเป็นกิโลกิโลน่ะ เป็นกิโลสองกิโลน่ะให้มันเป็นชั้นเป็นชั้นไปเลย ให้มันงามยิ่งกว่าไอ้เขาพระวิหารอีกให้มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกให้ได้อะ มันจะหมดเงินเท่าไรช่างมันบอกอาเลยอาจะส่ง อาจะส่งคนมาจากราชสำนักเลยเอาเงินมาเอาช่างมาเอาแบบมาให้หมด พอแต่พูดแค่นี้ก็บอกโอ้ย ถ้าเจ้าใหญ่ขนาดสร้างเองผมไม่สร้างให้แล้วผมจะออกบวชแล้วแหละ ท่านก็เลยพูดแล้วก็เลยพูดบอกว่าอ้าวไอ้ที่จะออกบวชจริงๆเนี่ยท่านก็เลยว่า ไปบอกไปบอกพี่พ่อไปบอกพี่น้องยังไม่ต้องไปบอกหัวมันแล้วถ้าอาถ้าอากลับไปนี่ก็ไปบอกมันเลย และไปบอกยายปูตินรัศมียังวะ ก็เลยบอกว่าไม่ไม่ต้องไปบอกอาไปบอกเขาเอง คือกษัตริย์ทุกคนเนี่ยชัยวรมันที่เจ็ดนี่แกเกรงใจไอ้ ยายปูตินรัศมีนะแกเกรงใจมากนะแกไม่กล้าโต้แย้งนะ เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่แกเป็นสาวโสดแกไม่ได้แต่งงาน แกก็เลยเป็นนั่นแกก็เกรงใจก็เลยจากนั้นเป็นต้นมาแกก็เลยขอ พอแต่เราบอกว่าเอายังไงไม่สร้างก็ไม่สร้าง จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยมาต้นเริ่มต้นสร้างตรงนี้ ไอ้เรื่องที่คุยกันนี่มันอันนี้มันเพียงแค่เล็กนิดเดียวนะมันมีทะเลาะกันมากกว่านี้อีกทะเลาะกันก็จะ จะจะแบบนั่นกันจนชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยท่านยอมทั้งนี้นะ บอกว่าเออยอมยอมยอม แต่ท่านก็ชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือชอบก็ความยิ่งใหญ่ ท่านบอกว่าเราสร้างอะไรไปเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยมันสร้างได้แต่ว่าใจเรามันไม่อยากสร้าง เพราะเพียงแค่พูดพิษหูแค่นั้นแหละไม่สร้างหัวมันแล้ว ถ้าอาอยากจะเอาความยิ่งใหญ่อาเอาไปเลยไปสร้างเองแล้วก็เฝ้าเองนะ ทีนี้ไอ้การสร้างปราสาทหินนี้เนี่ยมันต้องแบกด้วยบารมี ถ้าไม่แบกด้วยบารมีไอ้หานี่ตายนะนี่ แค่สร้างโบสถ์หลังเดี๋ยวจีวรร้อนนะถ้าไม่ร้อนนี่ก็ต้องเจ้าอาวาสต้องตายไม่ตายก็ต้องซึกไม่ซึกก็ต้องหนีอยู่มันแค่นี้แหละ แต่ปราสาทหินอันนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นปราสาทที่มันอาถรรพ์ แต่ว่าต้องใช้ มันต้องบารมีพอสมควรกัน มันถึงจะไปแบกพวกเหล่านี้ได้อันนี้ก็เลย หลวงพ่อก็เลยอธิบายให้ฟังว่านี่คือเรื่องราวที่มาของของการสร้างปราสาทหินมันมันมีความเป็นมาอย่างนี้ แต่ถ้าเราเชื่อท่านนะ โอ้ยนักไอ้พนมรุ้งนี่มันคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอะ แต่ว่ามันก็ไปทะเลาะกันก่อน แต่ว่าพอแต่พันปีกลับมานี่ใหม่อีกแล้วอีกคราวนี้เริ่มต้นใหม่ เราจะไม่ให้ชัยวรมันที่เจ็ดนี่เสียความรู้สึกแหละ เจ้าใหญ่ขนาดนั้นผมรับผิดชอบเองจัดการเองแค่ปราสาทหินก็มันจะใหญ่ขนาดไหนนะ ท่านก็คือมันมองเป็นมันมองเป็นเด็กอนุบาลไปเลยพวกปราสาทนี่มันมองเด็กๆไปเลย คือในความรู้สึกมันคิดอย่างนั้นนะมันเหมือนกับว่ามันเคยมันคือมันคือที่อยู่ของเราอ่ะมันเคยมันมันเคยเป็นที่นั่งที่นอนของเราในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังก็เลยมันไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องสาหัสสากันอะไรหรอก